สวัสดีครับ สัญชัยลิศสวัสดีครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ 21 ชื่อตอนว่า จินตนาการของคุณพ่อ หลังจากที่ผมได้เรียนป.6 ที่ อำเภอพุทธไธสงจังหวัดบุรีรัมย์แล้ว ไม่รู้เพราะเหตุใด คุณพ่อให้กลับไปเรียนป.7 ที่อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ผมย้ายไปเข้าป.7 ที่ โรงเรียน ชุมชนบ้านสี่แยกโนนหัวนา ตำบลนาจาร อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น ไปเรียนที่นั่น1 ปี ก็มี เพื่อนฝูงอยู่2 ห้อง ประมาณ 70-80 คนได้ พอจบป.7 ส่วนใหญ่จะเข้าเรียนต่อที่ชุมแพศึกษา แต่ของผม คุณพ่อ พามาสมัครสอบที่ ขอนแก่นวิทยายน วันที่เดินทางมาสมัครสอบ ผม ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ ซูซูกิ 125 ออกจาก สีชมพู มาชุมแพก็ประมาณ16 กิโล ชุมแพขอนแก่นก็82 กิโล รวมแล้วก็ประมาณ100 กิโลครับ แต่ด้วย พ่อกลัวผม ตกรถ เพราะระยะทางมัน ไกลพอสมควร นักเรียนชั้นป.7 ก็ยังให้ท่องสูตรคูณ ท่องจากแม่2ถึงแม่12พ่อกลัวผมซ้อนข้างหลังนะครับพ่อกลัวว่าผมจะเหงา ง่วงนอนตกรถมอเตอร์ไซค์ ก็ท่องจนถึงแม่12ก็ยังไม่ได้ครึ่งทางเลยครับ ก็ พ่อก็ถามนั่นถามนี่ แต่พอใกล้จะถึงขอนแก่นมันง่วงจริงๆครับ พ่อก็ถาม ตลอดระยะ ทาง จนถึงขอนแก่น ผมเพิ่งมาเข้าใจว่า พ่ออยากให้ผมเข้าขอนแก่นวิทย์เพราะอะไร เพราะมันเป็นโรงเรียน ลำดับ หนึ่ง ของจังหวัดขอนแก่น ก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูงหลายคน ที่มาสอบด้วยกัน อย่างเช่นบรรจบทับซ้าย ได้เข้า1/2ประคองวรรณพันธ์อันนี้เสียชีวิตแล้ว เขาอยู่1/3ผมสอบได้ที่129ประคองสอบได้ที่130แต่เขาได้อยู่ห้อง3ผมเขาคะไปอยู่ห้อง1/13ที่จำได้ก็ มี ทวีบุตรโพ นะ พระสุธาเอละน้อย สุริยา ประมาณนี้แหละครับเพราะว่า มศ.1แต่ขึ้นมศ.2นี่ ไม่ได้อยู่ห้องเดิมครับไปอยู่2/14แล้วก็ต่อด้วย3/14ตอน เข้าเรียน เขารับ440คนผม ได้ไปอยู่ห้อง1/13มันก็มีเหตุการณ์อยู่วันหนึ่งเข้าแถวตอนเที่ยง ก็มีการ ผมจำได้ว่าตอนแรกน่าจะเป็นใน เข้าแถวกันหมดทั้ง14ห้องเลยนะครับ ขว้างจานกระดาษนะ แต่ต่อมามันเป็นก้อนหินแล้วก็มีคนหัวแตกไม่มีคนรับ ครูเลยตีทั้ง14ห้องเลยครับเข้าแถวเรียงชั้นตีเลย รุ่นนี้เลยได้ตั้งชื่อว่ารุ่นไม้เรียว เสื้อสีฟ้าตัวนี้ก็ เป็นเสื้อรุ่นไม้เรียวครับ ฝ่ายออกแบบก็ออกแบบได้สวยดี ตั้งแต่สมัยยังไม่มีโควิด -19 เราก็ภาคภูมิใจที่ได้เรียนขอนแก่นวิทย์ แต่ช่วงนั้น ผมพักอยู่ ที่ บ้านธรรมสถิตครับ กับเกษมสันคงแสนคำ พักอยู่บ้านปู่ซึ่งปู่เป็นผู้พิพากษาครับ เป็นพ่อของ ต้อมเกษมสันเนี่ยครับ เราอยู่ใกล้ๆ มีวันหนึ่งผมขโมยออกไป บ้าน ดูครูเวรไม่อยู่ ก็ ข้ามไปเลย แต่ตอนกลับมาครูเวร จดชื่อ ผมก็ไม่รู้ว่าจดไปทำไมแต่ไม่นาน อาจารย์ ที่พวกเราให้ฉายาว่า อาจารย์หมี อาจารย์สุธา หอบไม้เรียวไปตีที่หน้าชั้นเลยครับ อายก็อายไม่รู้จะทำยังไง แล้วผมเคย กระโดดกำแพง ไปดูหนังที่โรงราชา หนังจบปุ๊บก็ตอนบ่ายมากระโดดเข้าที่เดิม กระโดดลงไปก็ไปเจอครูฝ่ายปกครอง ก็โดนตีอีกครั้งหนึ่ง สรุปแล้วการเรียนขอนแก่นวิทย์ของผมนี้โดนตีไป3ครั้ง ทีนี้พอถึงมศ3ครับ เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ ใจผมก็อยากเรียนต่อมศ4 ศ5อีกใจหนึ่งก็อยากเข้าไทยเยอรมัน แต่คุณแม่ด้วยว่าเราเป็นลูกคนเล็ก หอบเอกสารจากบ้านไปหาที่ขอนแก่น ในวันสุดท้ายที่เขาสมัครครูของวิทยาลัยครูเลย ครูตำบล ตอนนั้นผมอยู่ตำบลนาจาร แม่บอกว่าเรียนครูให้แม่เถอะ เป็นลูกคนโตจะได้ดูแลน้อง เหมือนกับแม่จะรู้ครับ ผมเรียนครูได้แค่ปี2คุณแม่ก็เสียชีวิต ด้วยโรคมะเร็ง ชีวิตพวกเราตอนนั้นแย่มาก คุณพ่อขายบ้านที่อยู่นาจาร เข้ามาแต่งงานใหม่ที่ขอนแก่น น้องสาวเรียนอยู่ที่กัลยาณวัฒน์ น้องชายเรียนอยู่ที่สีชมพูศึกษา ส่วนน้องสาวอีกคนหนึ่งเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านชุมชนบ้านสี่แยกนวลหัวนา 4 คน 4 ทิศ บ้านเราก็ต้องมาอาศัยอยู่กับแม่เลี้ยงที่ขอนแก่น ชีวิตช่วงนั้นเป็นชีวิตที่ลำบากพอสมควร ผมเรียนปกศ.สูงอยู่ โอ้ผมกำลังจะต่อปกศ.สูงนี่แหละ เรียนครูจะต่อปกศ.เพราะว่าสอบ ไม่ต้องสอบนะครับ เกรดถึงเลยได้เข้าเอกคณิตศาสตร์ที่วิไลครูเลย ก็เป็นชีวิตที่ลำบากครับในช่วงนั้น ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กดแชร์ กดไลค์ <laughs> เพื่อนฝูง ตอนนี้ก็ขอสวัสดีครับ